สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูผัดเผ็ดปลาดุกสดนะครับ สำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ เนื้อปลาดุกครับซื้อมาจากตลาดแล้วก็ให้เราล้างทำความสะอาดให้หมดเมือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอประมาณนะครับ พริกแกงหรือเครื่องแกง เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันนะครับ พริกไทยสด ใบกะเพรา เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส น้ำปลา ซอสหอยนางรมนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับก่อนอื่นเรามาตำเครื่องแกงกันก่อนนะครับ น้ำมันหมูครับ ทำพริกแกงเราผัดให้หอม พริกแกงหอมดีแล้วตามด้วยเนื้อปลาดุกครับ ปลาดุกเนี่ยถ้าได้เป็นปลาดุกนาเนี่ยจะอร่อยมากเลยนะครับ แต่อยู่ในเมือง จะหายากหน่อยเนาะ ผัดครับ หอมมากเลยครับ ให้เราปรุงด้วยผงปรุงรสในขั้นตอนนี้เลยนะครับ รสชาติจะได้ อร่อยเข้มข้น ซอสหอยนางรมครับ ถ้าเป็นสูตรโบราณไม่ต้องใส่นะครับซอสหอยนางรม น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ ผมจะตัดน้ำตาลทรายไปนิดเดียว เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ แนะนำไม่ใช้น้ำล้างครกนะครับ ใส่น้ำลงไปแล้ว ให้เราหาฝาหม้อมาปิดไว้นะครับ ก่อนปิดฝาหม้อก็ใส่พริกไทยอ่อนลงไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ ปิดฝาหม้อไว้สักครู่ ปิดฝาไปสักครู่ก็กลับเนื้อปลาดุกสักรอบนึงนะครับโอ้โหนี่ครับ หน้าตาสีสันน่ารับประทานมาก ปิดฝาไว้อีกสักครู่ครับ โอเคตอนนี้เนื้อปลาดุกเราสุกแล้วครับ เมื่อสักครู่แอบชิมรสชาติไปแล้วรสชาติอร่อยมากเลยนะครับ เราก็จะตามด้วยใบกะเพราปิดท้ายนะครับ เมนูง่ายๆแต่รับรอง ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยสุดยอดมากเลยนะครับ โอเครอให้ใบกะเพราสลดเดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในจานครับ ผัดเผ็ดปลาดุกสดเครื่องแกงตำเองฝีมือครัวเที่ยวตามใจครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาผัดเผ็ดปลาดุกสดฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Teawtamjai .com ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ